ไม่ผมเป็นคนเรียกแล้วก็ผมก็หนีไปเลย
อะไรครับ นี่เดี๋ยวปกติซื้อสูบแบบตีให้
ซื้ออะไรนะ
สูบของเฮติใช้ไม่ได้นะ
สองร้อยเองผมเจ็ดร้อยผมยัง
ไม่ไม่
ได้ใช้เลย
เดี๋ยวติซื้อให้ให้
ใช้ดี
ให้ลงติดไว้ เขาติดใช้ดีนะเย็นลงติดสูบอ่ะ
แต่ของเฮียยังไม่เคยใช้อ่ะมันเป็นไงเจ็ดร้อยอ่ะ ใช่ไหม อันนี้สูบใช้มืออย่างเดียวนะ
แทนให้หน่อยเป็นวิดีโอเป็นวิดีโอแทนให้หน่อยอย่าบังเลนแทนแทน เป็นวิดีโอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรามาไว้ป้อมไว้นั่งก่อนด้วย ยังไม่เชื่อ
เดี๋ยววันนี้เราวันนี้เราไปหาที่บ้านเลย
ไม่ได้กลับไป
ไปหาบอกเอ้า ลงที่ไหนครับ
ต้องขี่เร็วผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมไป
ไม่ไปยาว
จากนี่ไปประมาณบ้านห้าโลเอง
ประมาณนั้นแหละพี่เนี่ยตรงไปเลย ตรงไปถึงสุสานก็เลี้ยวเข้าสุสาน
ที่จะห้าที
จำได้เลยเลยค่ายจะตามเลยค่ายมาหน่อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
มันถ้าเกิดพี่มาทางนั้นน่ะ
หนึ่งหนึ่งนาทีครึ่งเอง
มาทางนั้นมันเป็นถนนพยูน
ที่เนื้อหาเราน้อย ขนาดเนี้ยพอรู้เรื่องมีอะไร แต่ที่บ้านนะห้านาทีที่บ้าน
ไอวีโอเหรอ
วิดีโอ
ทหารอ่ะ
อาผู้การพูดอะไรหน่อย ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เฮ้ย
เฮ้ยร้อยร้อยร้อย ร้อยร้อยร้อย
ผู้การพูดพูดหน่อยเอ่อกล่าวอะไรหน่อยดิวันนี้น้องๆนุ่งๆมากัน กล่าว
บอกว่างวดหน้ามาก็หมดไปหมดแต่ว่างวดหน้าจะจะปั้นมะเหมี่ยวให้ดาวรุ่ง
เอาวันนี้วันนี้วันนี้เลี้ยงดาวรุ่ง
จริงว่าปั้นจะปกป้องเป็นดาวรุ่งเลย
นี่นี่นี่
ใช่ไหม ต้องดังนะดังเลย
มะเหมียวคุยหน่อยมะเหมียวรู้สึกยังไงไปไอ้ อุ้มผางทริปนี้รู้สึกไง
มันมาก ต่อไปเราจะไม่ไปที่อื่นแล้วนอกจากดอย เนาะ
คือถ้าตามมาตามมานี้
เราไม่ไป
ลำบากน้อยวันนี้อย่าคุยอย่ามาชวนอย่ามาชวนเสีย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  อ่ะ
เป็นกำลังใจ
อาตีพูดหน่อยฐานะว่าป่วยฉุกเฉินเนี่ยที่ตั้งใจนะแต่ว่าฉุกเฉินเลยไม่ได้ไปอาตีกล่าวอะไรหน่อย
เฮ้ยมันติดถนน
รู้สึกไงเนี่ยพวกพวกเขาไปแล้วไปดูเว็บมาแล้วเนี่ยเสียดาย อ่ะหน่อยหน่อย
หน่อยเลย
ไหนว่าไงเนี่ย
แล้ว
หน่อยไม่มีอะไรพูดแล้วตามตีแหละ
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
เที่ยวหน้าค่อยไป
อ่าเที่ยวหน้าเพราะหน่อยนี่ซ้อมจัดเลยอ่ะจัดมาก
กะว่าไปแต่เผอิญ คนข้
อ่าเนี่ยนี่หน่อยนั่งเกาขาเลยว่าคันคันหน้าดูเลยเพราะว่า ซ้อมแล้วไม่ได้ไปคันขานั่งคันขาอยู่บ้านเลยอ่ะ
ถือที่ไว้เนี่ยทาเนี่ย
อ่าต้องคอยดูแล อ่านู่นนู่นคนอันนี้เสียสละนะเฝ้าเฝ้าที่บ้านให้อ่ะปกติต้องไปเลยนี่ขาแรงรู้สึกไงเอ่ย
จะได้ครับ
เนี่ยเสียดายครั้งหน้าไม่พลาดนะ
หน้าครับ
อ่า
ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปเขาต้องอยู่อยู่บ้านไงผัดเวรกัน
ไม่มีคนดูพ่อ
เอา เอาสัมภาษณ์พรณรงค์หน่อยครับงวดนี้รู้สึกไงบ้าง
น้ำตาไหลเลยครับ
น้ำตาไหลเลยนะ
น้ำลายยืดเลยครับ
ยางแตกประจำ
นี่ขนาด โซ่ขาด ยางปะเปลี่ยนยางสองหนเนอะ โอ้โหสู้อ่ะสู้จริงๆพรณรงค์นี่สู้มาก
ขาแรง
โอ้โห อ่าป้อมป้อมป้อมสัมภาษณ์รู้สึกไงครับไปเที่ยวนี้
เหนื่อยครับ
มันไหมมันไหมแบบ
มันครับ
ถึงใจนะ โอ้โห นี่ก็เป็นชุดที่ว่าชุดปิดท้ายกันเลยอ่ะแข็งแรงมาก
ต้องมีไม้พี่สิ
อ่าเสือต้องสัมภาษณ์หนะครับรู้สึกไงทริปนี้ทริปนี้
เกือบเป็นตะคริวครับ
เกือบเป็นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นครับเกือบเป็นตะคริว
แล้วแล้วขี่ไม่ครบนี่ลงตัดสินใจช้ารู้สึกไงเนี่ย
รู้สึกว่ามันขาดทุนไปครับขาดทุนไปประมาณยี่สิบกว่าโลครับ ไม่น่าเลยครับ
ไม่น่าครั้งหน้าต้องลงแต่แรกเลยนะ
ครับข้างหน้าลงเริ่มเลยครับตัวลงเลย
โอเคครับ นะก็ส่วนใหญ่ก็ก็มันนะนะโดยโดยรวมแล้วทุกคนพอใจทริปนี้ ตอนนี้ไปมาพวกเราเป็นพวกเสพความเสียววันที่สูงมาแล้ว ต่อไปทริปที่ต่ำอันนี้นี่คงจะไม่อยากจะไปไหนกันละ นะฮะ วันนี้ก็เลยมาเลี้ยงที่ร้านลาบเป็ดอุบลกันเอ้ยร้านลาบอุบล
ครับอุบล
นะข้างๆบ้านผมเอง ร้านนี้ผู้การนี่เขาขาประจำกันอยู่ เนี่ยผู้การปิดงานหน่อยกล่าวอะไร
อร่อยครับอะไรอร่อย
อร่อย
ผ้าขี้ริ้วอร่อยครับลาบผ้าขี้ริ้ว ชั้นหนึ่ง
นี่